ว้า
บ้านเธอเปิดประตูอยู่น่ะน้องเธอไม่บอกน้องอ่ะ
ว
เดี๋ยวมันเลื้อยเข้าบ้านเธอ ดูอีแมวตัวนั้นสิแมวมันก็จะกินน่ะดูงู
เออเปิดเตาแก๊สได้ป่ะ
ระวังงู
ไม่ได้เปิดนะ
แมวมันก็จ้องถ้ามันขยับปุ๊บแมวก็ตะปบกินเชื่อสิ
เสียวนะ
เสียวสิ
กอดออกมา
อุ้ย ไม่ใช่
ยกเว้นว่าถ้ามันตะวัดหางแต่มันมันมันบีบอะไรแมวไม่ได้หรอกตัวเล็ก งูตัวเล็ก มันออกข้างหลังไม่ได้ไงมันก็เลยกัดออกมา กันสีเทาๆระวังงูนะ
งูอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยอยู่บ้าน
นี่อยู่บ้านคุณ
หน้าบ้านแล้วเนี่ย
หมอ
ตัวใหญ่ไหม
ผอมๆยาวๆ
ก็เอาเรื่องอยู่
ในบ้านเขามีท่อรูไหม
ลงมาลงมา
นี่ แมวนั่งจ้องอยู่เนี่ย มันไม่กล้าขยับกันทั้งคู่อ่ะ
ไม่ถ้าเขาลงรูไป ไม่ถ้ามันมามันจะลงท่อนี่
ไม่ลงมันมามันอยู่ในบ้านใหญ่
แล้วออกมาได้ยังไง
ก็เขาตัดต้นไม้แล้วมันก็เลื้อยตามพุ่มเนี่ยแล้วมันก็หลุดออกมาจากรูตรงนี้แล้วมันก็พยายามจะเข้าแต่มันเข้าไม่ได้
ตัวนั้นนั่งจ้อง
ไปหน่อยดิ
เขาไหวเหรอ
สองตัวเลยดูเด็กไอ้นั่นก็จะจ้องอยู่นะข้างบนน่ะ
เออข้างบนก็จ้องอยู่
เอาเลยเอามาอีกจะมาเอาแมวมาผสมอีกหลายตัวไม่ใช่เอาแมว
ไม้ตีงูเขาได้แต่แมวไม่ไหว
เอามาตลกยามยังเห็นเลย
ค่อย
เออไปใกล้มากพี่ออกมามันเธออย่าไปใกล้มากเขาเร็ว
ลีโอ หน่อยถ่ายวิดีโอนะถ้ามันขยับอ่ะ
แหมมันจะขยับไหมเนี่ยฉันเห็นมันนิ่งอยู่เนี่ย
มาอย่าไปใกล้
โอ้ยมันไม่กระฉูดขนาดนั้นหรอก มันเลื้อยเอา ดูอีตัวดำนี่ก่อนดีเด็กเตรียมพุ่งแล้วน่ะ
ไปไกล มันเร็วนะ
ฮะ
แมวจรไม่เหรอ
ฮะดูซิข้างรั้ว เตรียมกระโจนเหมือนกัน
แมวจร
อะไรพี่ยายทำอะไร
แล้วมันจะอยู่ถึงมืดนะน่ะ ต้องทำอะไรให้มันสักอย่างหนึ่งให้มันขยับแล้วแมวกระตะปบอ่ะ ต้องโยนอ่ะต้องโยนของเข้าไปให้งูมันขยับ
ทำอะไรได้
เอาหาขวดน้ำขวดน้ำเปล่าๆมาดิ
แมวใครอ่ะ
เอาไปเอาขวดน้ำเปล่าๆมาคุยยัง
ไม่ก้อนหินน่ะ โยนเข้าไปนิดนึงเล็กๆอ่ะเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะออกมามันจะน่าเสียวมาก
ให้หันหลังกลับ
มันไม่ได้ออกหรอกคือแมวต้องตะปบอยู่แล้วนี่ไงเนี่ยข้างล่าง นี่ไงอะไรอ่ะเบาๆ
ใช่ทุกคน
คือมันอย่างเชิงกันนั่นแหละอีกสองตัวกำลังจะลองง่ามเห็นไหมล่ะ แมวก็ไม่ยอมไปไหนอะมันก็จะเอา
งูมันตายป่ะมันไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ
มันไม่ตายมันวิ่งเข้าไปข้างหลังมาแล้วแล้วมันก็ไม่มีทางออกมันเลยวิ่งออกมา ข้างหลังบ้านเขาว่าเข้าไปข้างๆบ้านอ่ะ
มันก็มาจากข้างหลังแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วไง
งูมันขึ้นกำแพงได้
มันก็เลยกลับออกมา
มันค่อยๆไปค่อยๆไป
มันก็ไม่ออกเหมือนกันนะงู
มันพยายามจะเลื้อยเข้ากลับเข้าไปในบ้านนี้อะ แต่มันเลื้อยเข้าไม่ได้ไง ก็บอกให้ไปเรียกเรียกมาจับงูเรียกคนมาจับเลยโทรไปเรียกเขาว่า ใช่เขาจับให้ฟรี หน่อยบอก
จะเข้าไปบ้านเขาได้ยังไงแล้วเขาตก
นี่ไงก็
แบเบียแล้วนะ
อืม
สู้กับแมวมันจะแบเบียแล้ว นี่จ้องกันอยู่นั่นแหละ มันตัวยาวเกินนะ
อยากจะดูว่ามันจับกันยังไงไง ฉลาดทำเป็นหลบ
แม่แมวแม่แมวอย่าเพิ่งละสายตา
ดูดิดูดิ
อย่าละสายตาสิ
ดูสิหลบมันอุ้ยแมวไม่ใช่โง่ เก่งว่า ดูดิเป็นหลบเพื่อที่ให้มันขยับออกมาแล้วก็จะจัดการมัน
มันใช่หรือเปล่าล่ะ
เก่งเก่ง สัญชาตญาณเนาะพวกนี้อ่ะดูในไอ้นั่นระบาดวีโอ
ดูงู งูไป มันเลื้อยยังอ่ะเฮ้ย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 
งูมาเลยเพน
เนี่ยมันเริ่มเลื้อยแล้วพอไม่มีแมวมันก็เลื้อยแล้ว
ใช่ว่ะ
เนี่ยมันเริ่มเลื้อยช้าๆแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีแมว แมวกลับเข้าไปเร็ว
จริงว่ะ
เร็วๆอย่ามานั่งจ้อง แมวมันนั่งจ้องพวกเราอะ ถ้าไม่จับมันก็หายไปแล้วมันก็จะกลับมาใหม่อีก
ก็ใช่อะดิ
เนี่ยถึงอยากให้แม่แมวนั่งเฝ้าแต่แม่แมวมันหนีไปก่อนอุ้ยไอไอไอดูน้องหนูหมุนดิ มันเริ่มเลื้อยแล้วนั่นน่ะอุ้ย
มือไม่นิ่งเลย
ทำไงดีวะ
ทำไงดีอะ
ของเล่น
หนูของ หนูอ่ะ
ทำไงดีวะไปไกลๆก่อนไปไปไกลๆก่อนไปยืนไกลๆเสียสมาธิ
หนูยืนไกลยังไงก็ไม่รู้บ้านหนูอยู่ใกล้ๆ
จะหาแมว ไม่จะหาแมวยังไงดีอะ
เข้ามา
ป้าแก้วงูงูมันจะเลื้อยแล้วอ่ะเพราะว่าแมวมันออกมาแล้ว
ฮะ
แมวมันออกมาแล้วแมวมัน
แมวมันออกมาอยู่ใต้ท้องรถ
เอ้า
แมวมาใต้ท้องรถแล้ว
ตอนนี้งูอยู่เลื้อยนี่เลื้อยอยู่หน้าบ้านนี่เข้าใจไหม
เลื้อยไม่หยุดเลย
มันเลื้อยไปน่ะเขา
ใสล่ะ อ๋ออยู่ข้างเลยอะเหรอข้างขีดปูนน่ะเหรอ
นั่นน่ะ อยู่ เออเออ
สงสารลีโอ
ก็บอกแล้วว่าถ้าแมวไม่จ้องมันก็
มันก็จะไปแล้วเนี่ย